อันนี้เดี๋ยววิธีการตั้งไฟในการ test เครื่องนะครับผม เราต้องตั้งไฟให้อ่อนก่อนในการ test ยิงใส่กระดาษนะครับ ก็ไปที่ กดเมนูนะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ Speed โดยการกดปุ่ม Enter เข้าไปนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Speed โทษทีพี่ เข้าไปที่อ่า Max Power ครับผม เราตั้งไฟอ่อนๆนะครับ สักแปดสักสิบก็ได้นะครับ แล้วแต่เครื่อง นะครับ แล้วก็พอเปลี่ยนค่าแล้วก็เปลี่ยนไป กดซ้ายขวาเปลี่ยนตำแหน่ง กดบนล่างเปลี่ยนตัวเลขนะครับ นะครับ แล้วก็ตั้ง Min Power นะครับ ก็ตั้งเท่ากันก็ได้นะครับ สักสักสิบก็ได้ สักแปดก็ได้นะครับ พอได้ค่าแล้วกด Enter นะครับ พอได้ค่าตัวนี้เสร็จเราจะกด Escape ออกมาให้อยู่นอกหน้าจอเมนูหลัก ครับ อีกทีหนึ่งครับ